สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วในพวก Soleeheen วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม <laughs> เกม เกม Paper dot io นะครับ เริ่มเลย อุ๊ย เปิดมาก็เจอตัวสีฟ้าเลย อุ๊ย ได้แล้วค่ะได้แล้วหนึ่งตัวเย่ อุ้ยเจอสีชมพู เจอคู่แข่ง เจอคู่แข่ง โอ้ยจะตายไหมนะ อุ้ยไม่ตาย กินเทละนิดดีกว่าลบมากถึงลาภหาย นี่ เราจะครองโลกนี้ให้หมดเลย นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจหมดเลย เออ อุ้ยได้ที่สี่แล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว ไป ไป อุ้ยที่หนึ่งแล้ว อ้าว เย้กลับมาที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งได้ไงก็ไม่รู้ ไม่ บอกแล้วครับโลภมากลาภหายจริงๆ กินให้หมดเลยผมจะกินให้หมดอ้าว ไม่เป็นไรครับ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ และบอกไว้เลยถ้าโลภมากลาภเราจะหายนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย